ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
นี่แต่ว่าทูตเขาคือแม่นะแม่กับลูกเขาจะสู้กันเหรอ
โหดจัดเลย เออว่ะ
เขาไม่น่าทำร้ายลูกเขานะ
เออ
ยังไงวะ
รวมกันสู้กับถังซานเหรอ โอ
แต่เขาไม่ได้ถูกเขาไม่ถูกกับ
้
องค์สังฆราชไม่ใช่เหรอหรือกับใครนะเออไม่ใช่องค์สังฆราชไม่ถูกกับผู้ชายอะปู่อะ
เขาไม่ถูกกับองค์สังฆราชคนก่อนปะ หรือไง
คนที่เป็นผู้ชายที่กำลังฝึกให้น้องคนนี้หรือเปล่าถึงไม่ถูก
อืมแน่ใจ
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะไม่ถูกกับคนเมื่อกี้ที่กำลังทดสอบน้องผู้หญิงอะ
อ่า
ผู้ชายอะ
แต่คนที่เขากินไปนั้นคือองค์สังฆราชหรือเปล่าที่เขาฆ่าไปนะ
ฆ่าตอนไหน
ที่ตอนที่เขาออกมาตอนแรกแล้วเขาคนนั้นนั่งอยู่แล้วแบบไป
เหรอ
เออ
เหรอ จะงงกับเธอละ
อืมไม่แน่ใจเป็นผมยาวๆ
<laughs> ไม่รู้ เหรอ
อืมเสียนจีอะไรสักอย่าง
เหรอ
อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยว recap EP นี้ก่อนนะคะก็ไปบุก ฉลามเนาะ
ใช่
เอ้ยวานไม่ใช่ฉลาม
อืมวานเพชฌฆาตปีศาจ
<laughs> เออ <laughs> ชื่อยาวมากโอ้กว่าจะชนะก็
อืม
โหดอยู่นะเขาโหดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ถังซานก็ใช้ทุกๆอย่างที่น้องมีอ่ะในการ
ใช่
ทำร้าย
จนสุดท้ายอะวานระเบิดตัวเองถังซานก็หยุดไว้ได้แล้วก็ตุยไปเลยแล้วไม่ได้วงแหวนเหรอ
ใช่ ไม่รู้ยังไม่รู้แต่ว่าสำเร็จแล้วว่าอย่างเงี้ย
เนาะ สามารถใช้แสงของเทพสมุทรได้แล้ว
เออเพราะว่าใกล้ชิดระดับ35เต็มร้อยแล้วอะ
ใช่
อาจจะต้องช่วยน้องเสี่ยวอุ่นแล้วแหละตอนต่อไป
อืมอีกก้าวเดียวเออ่
ใช ก้าวเดียวเท่านั้น
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูต่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ